ตอนที่ สิบเจ็ด หลักวิชาของการฝึกสมาธิ มีสามเรื่องใหญ่ๆ ที่เราต้องทำให้ถูกหลักวิชา คือเรื่องหลับตา ปรับกายและปรับใจ การหลับตาที่ถูกหลักวิชาให้หลับค่อนลูก อย่าถึงกับปิดสนิท ให้ปรือตานิดๆ พอแสงแยงตาได้ ซึ่งมีเทคนิคอยู่สามข้อย่อยคือ หนึ่ง ศีรษะเราต้องตั้งตรง วิธีตรวจสอบว่าศีรษะเราตั้งตรงหรือเปล่าก็คือ ให้สังเกตว่าเรามองเห็นเสื้อของตัวเองหรือเปล่า หากเห็นก็แสดงว่าเราก้มศีรษะ ให้เงยหน้าขึ้นมาสักหน่อย พอมองไม่เห็นเสื้อ สอง ลูกในตาของเรามองตรงไปข้างหน้า สาม ปิดเปลือกตาค่อนลูก เราทำอย่างนี้ก็เพื่อป้องกันไม่ให้เราเผลอเอาลูกในตาของเราเนี่ยไปจ้องมองเพ่งไปในกลางท้องนั่นเอง